สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาไทยบ้านทุกท่านนะครับผม ก็สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้ผมจะพาแจ้งข่าวนะครับผม ลูกนกเจ้าดอลล่าร์นะครับ นกเขาใหญ่ต่อดิน ต่อพะเนียดในตัวเดียวกันนะครับผม เช้านี้ก็น่าจะออกเป็นตัวแล้วนะครับ เพราะว่านี่ครับผม มีเศษเปลือกไข่ตกลงมานะครับ น่าจะเป็นสองฟองด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ด้วย นี่ครับผม พ่อกับแม่เขาอุ้ยไม่ใช่พ่อกับแม่ครับผม เป็นตัวเมียสองตัวนะครับ ตอนนี้นอนอยู่ในรังนะครับผม นี่นะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าออกหรือยังเดี๋ยวผมจะดูตอนนี้เลยนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะครับ คู่นั้นที่ไม่รอดก็เพราะว่าเป็นเพศเมียสองตัวนะครับผม คู่นี้ที่รอดเลี้ยงลูกใหญ่ก็เพราะว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ส่วนคู่นี้ก็เป็นเพศเมียสองตัวนะครับ ผมก็มารอดูนะครับว่าเขาจะรอดไหมนะครับ ถ้าสองตัวนี้เลี้ยงลูกไม่รอดอีกก็เพราะว่าเป็นตัวเมียสองตัวก็น่าจะตัวเมียสองตัวใช้งานไม่ดีเท่าตัวผู้กับตัวเมียนะครับผม คู่นี้เลี้ยงรอดนะครับโตแล้วจะป้อนได้แล้วครับนี่ ก็มารอดูนะครับว่าคู่นี้จะเลี้ยงลูกได้หรือไม่นะครับผม วันนี้ก็วันที่สิบสามนะครับ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะได้ลงวันถัดมาอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมทุกท่าน มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมบันทึกไว้ลงไว้เพื่อเป็นประวัตินะครับผม ไว้ศึกษาไว้ดูกันครั้งต่อๆไปนะครับผมต้องเอาแม่ออกก่อนนะครับ มาลุ้นพร้อมๆกันครับทุกท่านชึบโอ้โห นี่เลยนะครับทุกท่าน มีสองตัวนะครับ เห็นไหมครับทุกท่าน ดูครับ นี่นะครับ ออกเป็นตัวแล้วนะครับ สองตัวนะครับผม โอ้โห นี่เลยครับ ลูกสองตัวเลยครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอาพ่อกับแม่ขึ้นคืนนะครับทีนี้ไปไปไปเขาละ นี่นะครับผมผมก็เอาตัวเมียขึ้นรังคืนแล้วนะครับ โอ้โหทุกท่านคอกที่สองก็สองตัวนะครับแสดงว่าเจ้าดอลล่า กับเพศเมียเขาสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็เชื้อแข็งแรงมากเพราะว่าคอกแรกก็ได้สองตัวนะครับผมคอกที่สองก็ยังออกสองตัวอีกนะครับ แต่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะโตหรือไม่โตนะครับผมก็รอดูนะครับว่านกเขาแขกแม่มือปืนจะทำได้ไหมนะครับ อาจารย์ท่านใดที่ใช้เป็นเพศเมียสองตัวนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเลี้ยงรอดหรือไม่รอดนะครับผม โอ้โห ลูกดอลล่าร์ครับผมก็บันทึกไว้นะครับวันนี้วันที่สิบสามครับสิงหาคม ลูกชุดที่สองนะครับได้ออกเป็นตัวนะครับผมก็จะบันทึกไว้ แล้วก็ลงไว้ใน YouTube นะครับผมเพราะว่า ปีต่อๆไปจะได้ย้อนกลับมาดูนะครับว่านกตัวนี้มีอายุเท่านี้เท่านี้นะครับผมก็ขอพื้นที่ลงบันทึกไว้นะครับผม และอีกอย่างผมก็ไม่ได้ต่อนกด้วยก็ไม่ค่อยมีคลิปเกี่ยวกับต่อนกลงนะครับเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองนะครับไม่ค่อยจะเป็นใจนะครับผม บรรยากาศสวยๆครับยามเช้าทุกท่าน ดูครับ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวนะครับผม โอเคครับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม